อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามแนวทางพ่อเพชร เนาะพี่น้องเนาะได้ยินข่าวว่าหลังจากให้ตัวเลขแนวทางมา เนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ล่าสุดครับผมฝันว่าเขาอ่า เอาเนื้อมาให้พี่น้อง เอาเนื้องัวสดๆเลือดไหลติ้ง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  เอามาให้ฮอดบ้านพี่น้องเนาะอ่าพ่อเพชรก็เลยว่า อ่าจะย้ำให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวใดตัวเลขที่เพิ่นปล่อย หรือว่าเพิ่นว่าอาจจะเข้าแล้ว เนาะเขาเจ้าเอาเนื้อเอาหยังมาให้แล้วพี่น้องเนาะเอารอติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันครับอ่าครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดี ข้าวกินน้ำอยู่แล้วเนาะ
เอาอิ่มเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
แถบบ่ทำหูมื้อนี่
แซ่บตัวเบิดจะเห็น
อืม
บ่ไก่
ว่า
อืม
ทั้งไก่ทั้งตำหงแล้วเบิดเลยดิ
อืม มันฮอดบักกอก
เคียงคือ
โอ้เยี่ยงคึกเลย
ผู้ใดอมในประกอบ
โอ้จังว่าพวกเราอมผู้ใดในบักกอกอะไร
<laughs>
เออเอาออกมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ อืม
เพื่อได้มากินข้าวนำกัน
ฮะ
แซ่บหลายมื้อนี่
ข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พอดีละ
ครับผม
ในๆก็ มาแล้วเนาะ
เออ
ไง
เว้าความฝันให้ฟัง
เออ
อ่า
ต่อเลยเด้
หลังจากปล่อยเลขชุดนี้ออกไปอ่ะ
โอ้
โอ้เขาปล่อยไปเจ๊กจักมือเองนี่เนาะ
เออ
อ่า
เห็นบ่
กลับมาฝันดีเลยบัดนี้
ฝันดี
โอ้
เขาเอาเนื้อมาเป็นขาเลย
โอ้
เอาเนื้อมาให้กินขาบักไงเลยมา
โอ้
ขาหลังมันน่ะ
เอา แม่น
โอ
ขาเอามาหมดขาเลยเด้ทั้งขาทั้งตีนทั้งหยังล่ะ
้ โอ้
โอ
มา
อืม้
ขาหนึ่งเลย
มาเออเอามาเอามาให้พ่อเพชรไป
โอ้
อืม
ผู้ใดเอามาให้บัดนี้
วาดว่า จักบ่ฮู้ แต่แต่มาเขาเจ้ามาหลายคนอยู่เขาเจ้าเอาแบกแบกขาบ้าน
โอ้ โอ้
เอาว่าซั่น
โอ้
ขาปรากฏว่าเป็นขางัวล่ะเป็น
อืม
อ่า
เนื้อล่ะ
เป็นเนื้อ
อืม
เออ
บ่เนื้อแดงๆเลย
นี่ อ่าแม่นแดงครึ่งเลย
บ่เขาลอกหนังออกแล้ว
เออผมกับปาดเอาปาดเอาเลย
โอ
เออ้
ปาดเอาปาดเอาใส่ถุง
เออ
โอ้ยพอดีแล้ว ใช่ลาบนี่วะ
เออ
อ่า
บ่เอาเบิดขาติ
ฮะ
บ่เอาเบิดขาเลยบ่
เอาเบิดแล้ว
โอ้เอาเบิดแล้วแบบแต่ว่าปาดออกไว้
ปาดเอาเนื้อมันไหม
โอ
อ่า
้
ปาดเอาแต่เนื้อมันไหม
คือรอเอาแต่เนื้อคือจังเขาหอยขายน้ำข้างทางน่ะ
อืม
โอ
กระดูกสิบ่เอาหม้อแขนข้อนะ
้ <laughs>
เอาแต่เนื้อมัน
เอาแต่เนื้อมา
เขาเอาขาไม่ขาหนึ่งเลย
ครับ แมน
โอ้ได้ปาด เพชรได้อยู่ในกินผุนเต้
เมื่อคืนนี่เองเด้
ครับผม
โอ้โธ่
ฝันเมื่อคืนนี่เอง
ฝันเมื่อคืนนี่
มัดมัดเลย
โอ้
อืม
ว่าเออพอดีตัวมัน
อืม
อ่า ป้าแอดมินมาเนี่ยสนุก
อืม
เออ
ก็ฝาก เลยโอกาส อ่าฝากถึง เอฟ ซี เลยเนาะ
อ่า
ครับผมนะ
เออ เอฟ ซี เลย แต่ บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาบ่
อ่าเป็นจังได
โอ้
คลิปต่องวดนั่นแหม
อ่าเป็นจังได
อ่าที่ว่าฝัน
อ่า
ฝันเห็นอดีต
เออเออ
อ่า
อดีตเพิ่น ผู้ที่อดีตภรรยานั่นล่ะที่
ครับ
อ่า
เพิ่นเสียไปละ
อืมอืม
ที่เพิ่นมาบอกเลขนั่น
เออ
อ่า
ที่จับไม่บอกกันนะ
แม่นเพิ่นมาบอกเลขดูๆนั่น
อืม
มาย่ำใดถึงย่ำนั้นเด้นั่น
เออเออ
อืม
อืม
งวดวันเพิ่นศูนย์แห้ง
แม่นหน้า
อืม
เพิ่นมากินเลี้ยง
เออ
เฮียนหลังนี้ล่ะ
อ่า
เออ
อ่าเฮียนก็ เอ่อสองสองหาเนาะ
เออ
อ่า
อ่ะ
แม่น
นั่นล่ะ เพิ่นก็ มาแบบมาศูนย์แห้งแต่เนาะบอกเลข ก็บ่เอาว่าซั่น
อืม
เออ
ให้โชคก็บ่เอาว่าซั่น
อืม
เพราะว่า
อืม
ช่วงงวดที่ผ่านมามันมันออกไป
อืม
อยู่รถดีแม็กเลยเนาะ
เออแม่นแม่น
อ่าอ่าสองสามเตะ
เออ
เออสองสาม
เออ
ทะเบียนไหม
ออกสองสามแม่น
อืม ทะเบียนไม่ทะเบียนเก้าออก
ทะเบียนเก่ามันเก้าสามเจ็ดเก้าเลย
โอ
อ่า
นั่นล่ะ
้เก้าสามเจ็ดเก้า
อ่าเลขออก
อ่า
ออก
แล้ว เลขออกแล้วเพิ่นก็มาตัว
เออ
เออ
เจ้าของเพิ่น
อืม
อืม
มาศูนย์แห้งซะเนาะบอกก็บ่เอาซั่นมา
เออ
เออ
ให้โชคก็บ่เอาซั่น
เออ
เออ
เออ เอาไม้มานี่ดูซั่น ห้อง แห้งๆมึงดูซั่นว่า
เออโอ
เออ้แต่มากันนั้นลุกขึ้นดูซั่น
โอ
เอา
้
ชี้ใส่ผมเนาะมันก็ลุกขึ้นเนาะ
สิ
อืม
ก็เลยว่าไง
อืม
มันเป็นสี่หาบ่ซั่นดอก
เออ
ศูนย์หานำบ่
อ๋อ
ก็ฮะ
พ่อเพชรก็หาดีเก้าศูนย์แห้งดี
กับบ่แน่แล้ว
อ่า
ศูนย์สี่ห้าศูนย์ห้าเป็นไงดี
เออป๋าได้เขียนไว้บ่ซั่น
เขียนศูนย์สี่หกแล้วพ่อเพชร
อ่า
ศูนย์สี่หกศูนย์สี่ห้าตัว
ไหม เออศูนย์สี่ห้าเนาะ
อ่า
เออมันก็นับอยู่นำกันตัวน่ะสี่ห้าสี่หก
โอ้ อืมอืม
อืม อืม
สี่ห้าสี่หกสองห้า
เออ
สี่เจ็ดน่ะ
เออ
คิดว่าเลขเขาแล้วล่ะ
อ่า
จังไดก็ อยู่ในนี่ล่ะเลขเพราะว่า
เออ
ตามหลักแล้วถ้า ถ้าบอกไปแล้วถ้ามันบ่ถือนี่มันสิบ่ฝันแบบนี้
เออ
โอ้สิบ่
อันนี้ฝันว่ามีคนเอาหาบเอา
อืม ครับ
ค่ายเอาอันเนื้อขาหลังมาให้เลย
ฝันว่าได้นั่นได้นี่เอานั่นเอานี่มาให้นี่
โอ้ อืม
แม่นโลด อืม
อืม
แม่นโลดไปบอกป้าแหล่ขายหน้าซื่น
อืม
เออ โอ้ห้องจิตมือนี่ก็เลยตัดออกสองตัวคือศูนย์สี่กับศูนย์หาบ่ได้ตัดเนาะ
ครับ
สี่หกมีแล้ว
อืม
สี่เจ็ดไม่แล้วแต่ว่าสองหาบ่ทันได้ตัดบัดนี้เอา
ครับ
อ่าสองตัว
อืม
เนี่ย โอ้เอา มั่นใจว่าเลขนี้ต้องมาแล้วมันบ่พ่อเพชร
แม่น
ได้ของหลายปานนี้ว่าติ
ว่าถ้าฝันว่าได้ คนเอาเนื้อเอาหยังมาให้มันบ่พลาดได้แท้เด้
โอ
เออ
คือ้เจ้า แต่ก่อนๆเพิ่นบ่
เออ
ว่าได้เนื้อได้นั่นได้นี่นี่ ได้กินลาบเลือดลาบหยังนี่
เออมีคนเข้ามาบ้านเฮ่ตึมๆอยู่เนี่ย
อ่าแม่นโลดเด้
เออ
ว่า มัน แล้วแต่ดวงไปดวงมันเด้อ
แน่
ทางเที่ยเพิ่นบอกคักๆแล้ว บ่พากันซื้อ
เออแล้วตัวอื่นสิ
เอาตัวอื่นเฉย
อืม
บัด อันนี้ก็บอกผ่านมาสิดอกว่าบ่ได้ว่าให้ซื้อเด้
อืม เออ
แล้วแต่ดวงไผดวงมันอ่าแม่น
แต่แล้วแต่ความมักความชอบเนาะ ครับผมอืมอ่าคือมีเพิ่มเติมคือ
ว่า
เนี่ยมีศูนย์ห้า เพราะว่าเมื่อนั้นบ่ได้ลงศูนย์สี่ห้าลงลงแต่ศูนย์สี่หก
ไปตัดเล็บ
เออบ่ได้ตัดบัดนี้มาตัดให้ความสองตัวเออสองห้าศูนย์สี่ศูนย์ห้า ส่วนสี่ห้าคือพอเวทลุกขึ้นเมียก็ยืนขึ้นสองคนมาสั่นว่า ยืนขึ้นทั้งสองแต่ได้มีสี่ห้านำตามวิธีครับผม แต่ผู้ตายอันนี้คือบอกว่าได้ว่าอีกมันละก็เรียกว่า
แต่กระสุนเด้
อ่า
เออตาย
อ่า
ก็
กระสุน
กับผู้เพิ่นตายก็
อืม
อ่าอายุสี่สิบหกปีเด้
เออ
อ่า
ตอนที่เพิ่นตายสี่หกสี่เจ็ด
เออ เออเออก็ก็สิมีสี่
อื ม
เนี่ย
หกสี่เจ็ดเนาะ
แม่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียช่วงระหว่างสี่หก
อืม
เออ
สี่เจ็ดนะ
โอ้ครับผม
อืม
ละ
อืม
สี่ห้าก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย
เออ
อ่า จับไม่ยืนขึ้น
จับไม่คือขึ้นว่ามันที่ห้องบอกเลข
อืมสูสูอ่า
ว่าได้แท้มันศูนย์แห้ง
ศูนย์แห่ง
โอ
อ่า
้
ศูนย์แห่งว่าเฮาบ่
อืม
บ่ซื้อเลขที่เพิ่นมาบอก
โอ
เออ
เดี๋ยว้ มันบ่บอกเป็นโตเนาะ
เออ
อืม
อืม
แต่ว่ามีแต่หาบท่องมาให้ซื้อว่าติ
อืมหาบเงินหาบทองมาให้เต็มเฮียนเนาะ
อืม คัดโยนใส่รถกะสิไข่แน่นบ่
อืม
อืมแม่น
เออกะสิว่าเลขรถน้ำโยนบ่
อืมผมก็ว่าจังได๋ก็ออกเด็กบานเด้อว่าคิดว่า
เออ
นั่น
บ้านนี้อัน ขางัวนี่ที่เขามาให้เนี่ยเข้าขึ้นเฮือนหลังนี้บ่เฮือไปใส่ ถามได้บัดนี้ พ่อเพชรอยู่ไส
จักผมนั่งอยู่ไสแต่ฮู้แต่ว่าเขาเจ้า เขาเจ้าหามาให้น่ะ
อ๋อ อ๋อเข้ามาในบ้านนี่บ่
อ่า
หม่องผมนั่งนั่นล่ะจักผมนั่งอยู่ไส
โอ้โอ้
อื
อืม
ม
จักนั่งอยู่ไส
คือเป้าหมายคือเขาตั้งใจเสียไม้พ่อเพชรอย่างเดียว
แม่น
อ่า
เขาเอามาให้
โอ้
อืม
แต่ก็บ่ได้ก็บ่ได้คิดว่าอยากได้เนื้ออยากได้นั่นได้นี่บ่ได้คิด
อืม อืม
แต่ว่ามันฝัน แปลกๆนะ
เออ
อืม
อ๋อฝันมาเกี่ยวกับตัวจังซี่
อืม คิดว่า จะได้ก็เข้าแล้วเด้
เออคิดว่าเลขที่ปล่อยไปนี่เข้าแล้ว
แม่น
อืม
ในฝันว่า
เออ
นะ ตามนั่นโลด
อืม
แต่เพิ่นคันฝันเห็นเพิ่นมาจังไดปุ๊บนี่ ออกอายุเพิ่นแม่นบ่
ที่ผ่านมา
อืม
จำได้บ่มันสิออก สี่หกบางเทื่อก็ออกหกสี่
เออ
คันคันผู้หญิงคนนี้มา
เออ
มันสิออกสี่หกหรือหกสี่นี่
อืม
หรือสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่
โอ้ ที่บอกแต่อยู่นี่
แต่ออกสองเทื่อแล้วนี่ที่เพิ่นมามันออกสี่หกหกสี่
เออสี่หกแล้วมาออกหกสี่ทีนึง
นั่นล่ะ
ออกกลับอืม
ในในปีที่แล้ว
เออแม่นแม่นแม่นเออ
จำได้บ่ป้าจำได้บ่
ให้จำได้จำได้เพราะว่าในปีที่แล้วนี่ออกสองเที่ยออกสี่หกแล้วมาออกหกสี่
นั่นล่ะ อ่า แม่น และอีกเที่ยวนึงน่ะเพิ่นเอาเอาบักโตนห้อยข้อมา
อืม เออ
ยาวๆมา
เออสองอัน
เออสองอันพี่ยาวลงมาพี่
เออ ตกเอวใจเสียยน อ่ะ
ผ่านผ่าน
ตัวน้อยมากเลยดิพ่อ
กำลังอัดคลิปอยู่ ผ่านก่อน
อืม
อืม
แล้วเลยเออเห็นว่าตัวนั้นออกปีกายนี่ออกสองเที่ยปีนี้เพิ่งเพิ่งมาทีเดียวเนาะ
ครับ
อืม
อืม
มันก็ของก็ต้นปีอยู่เนาะ
เออแม่นอยู่
นั่นว่าล่ะ
เออ
เพิ่งเห็นเพิ่นมานี่ล่ะ
อืมไม่แพ้ปีนี้
แม่นเพิ่งเห็นมา
แต่ว่าคลิปนี้ฟันธงกับว่าไรเนาะเพราะว่าฟันคักกว่านี้เห็นบ่ยังบ่ทันมีโค้งสุดท้ายฟันธงไปก่อน
นี่ละเอาตามนี้ละ
โอ้ตามนี้แหละแม่นบ่
อ่า
ตามนี้ละ
อืมเอาสั่นครับเพิ่น
อ่า
นะ
เอาขม้วนให้ได้อพี่น้องเด้อ
ตามนี้
แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนี่
โอ้โหเหลือเฟือแล้วแค่นี้
เอาแล้วเนี่ยยังไงก็
อืม
อืม
อ่าฝันเราได้โชคได้ลาภปันนี้
เออเอาขาเนื้อขางัวมาให้ปานนี้วะติ
อืม
เออบ่เหลือ
อืม
อืม
แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
ฝากถึง เอฟ ซี
อืม
ทุกผู้ทุกคนโชคโชคมันมัน
อืม
อืม
อ่า
แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
นะเพราะว่าพอเพชรฝันย่ำคักขนาด
ครับ
ปล่อยเลขชุดแรกออกไปปุ๊บฝันว่าคนแบกเนื้อมาให้ขางัวขาหนึ่งมาให้เลย
อืม
อืม
เธอเลอเธอเลอมาให้ครับมาเอาปั๊บแต่ว่าบ่ได้เอาอยู่ในบ้าน
อืม
เห็นแต่ว่าบ่บ่ฮู้จักหม่องที่เขาเอาไปให้
บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเขาแบกมาหา
อ๋อ
เขาแบกมาให้แล้วก็ปาดเอาปาดเอา
เออพอเพชรก็เลยว่าเลขเข้าแล้วอืม
อืม อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs>
แม่นบ่
เออ
ห่วย
เออล้านเปอร์เซ็นต์บ่
มันใจจัดรถ
เออ
เออว่าแต่จะบอกขายหน้าบ่ติ
เออ
เออจะบอก
เออ
เออ
จะบอกป้าแหลกใครหน้า
เออ เอา
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
อืม
โศกมันมันลำลำด้วยเป็นเศรษฐีมหา
อ่ะ ครับ
อ่า
เศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซี
อ่ะโชคดีสุขุสุ
ครับผม
เอาครับผมเนาะขอบคุณพ่อเพชรหลายๆครับสวัสดีครับ
ขนครับ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ